สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ 65 กันแล้วนะครับเย้โอเคเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ID Line ด้านบนหัวนี้ก็จะเป็น ID Line ของผู้ชมทางบ้านนะครับซึ่งเขาได้ฝาก ID มาให้ผมเปิด Gacha กันส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเปิด Gacha เนี่ยผมเองก็ขอบ่นสักประมาณ 40 กว่าวินะครับผมนะฮะก็ขอบ่นสักนิดนึงละกันนะฮะก็คือผมและเพื่อนเนี่ยได้เปิดร้านขายเกม Steam นะฮะในราคาถูกนะครับชื่อร้านก็จะเป็น Panda Lamon นะครับก็เข้าไปกดไลค์และแชร์เพจกันให้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากซื้อเกม Steam เนี่ยก็ติดต่อทางเพจได้เลยนี่นะครับรูปร่างหน้าตาเพจก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะหรือว่าจะกดแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับแล้วก็อ่านนะครับก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้อยู่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะเม้น ID เอานะครับผมในเมื่อบทเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเปิด Gacha กันได้เลยครับ เอานะครับผมก็มาเปิดเหมือนเดิมนะครับ PLATINUM นะฮะ5ตัวบวกอีก1ตัวนั่นเองก็จะมีอีเวนต์พิเศษนะครับก็จะมีโอกาสคูณ3ที่จะเปิดได้ซูเปอร์ลีโอนาร์ด6ดาวและ8ดาวเอานะครับผมสูตรในการเปิด Gacha ของเขาเนี่ยเขาได้สั่งมาว่าให้เปิดแบบ F ก่อนนะครับจนกว่าจะได้3ดาวแล้วค่อยมาเปิดแบบ150 Ruby แล้วก็ไม่ต้องกดข้ามนะครับก็กดไปครับ 100F นะฮะชึบกดไปอันนี้กดข้ามได้นะครับจนกว่าจะได้3ดาวนะฮะปึ๊บข้ามไปปั๊บ1ดาว แล้วถ้าไม่ได้3ดาวเลยมันจะยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเคครับกดไปปั๊บตึ๊บ2ดาวแล้ว มันจะได้3ป่ะวะเหลืออีก3ครั้งจึ๊บอ้าวบนปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ1 2 3นะครับผมโอเคครับได้3ดาวเสร็จแล้วใช่ไหมก็กด150 Ruby ไปครับปึ๊บโอเคไม่ต้องกดข้ามนะครับปั๊บกดไปฮะสูตรนี้เป็นสูตรของเจ้าตัวเองนะฮะถ้าได้ตัวแย่ๆมาก็ไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> มันเกี่ยวกับระบบสุ่มของเกมเองนะครับผมก็ลุ้นๆกันไปครับจะได้เจ้ากบแดงหรือไม่เปาะเข้าให้ <laughs> อลิสมาเลยจะเอากบแดงแต่ได้กบชมพูมาก่อนนะครับผมโอเคครับตัวต่อไปครับ ปั๊บเขาให้กินนารีโผล่มาอีกแล้ว part ที่64ก็เพิ่งโผล่มาแบบนะฮะ65ก็มาอีกแล้วนะครับผมตัวต่อไปครับ กบแดงเฮ้ย7ดาวนั่นไงกูว่าแล้วกบแดงด้วย โอ้โหซุปเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับ7ดาวอันนี้ผมก็บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเจ้ากบแดงเนี่ยมีเอาไว้อัปเกรดเลเวลนะครับอย่างเช่นเราสมมุติเรามีตัว7ดาว1ตัวแล้วเนี่ยปั๊บแล้วตอนนี้เวลมันตันอยู่ที่100เราอยากให้เวลมันเพิ่มไปอีกเป็น105นะครับเราก็เอากบแดง7ดาวเนี่ยไปบวกเพิ่มนะครับแต่ถ้าเป็นกบแดง6ดาวเนี่ยเราก็เอาไปผสมเพิ่มกับ6ดาวที่เรามีอยู่นะครับอะไรประมาณนั้นนะคงเข้าใจนะโอเคครับตัวต่อไปครับ ปั๊บเขาให้โอ้โหมวยไทย มึงโผล่ตัวใหม่มาให้เขาบ้างก็ได้เดี๋ยวเขาไม่ฝากมาให้กูเปิดนะฮะเจ้าพ่อ5ดาวก็กลับมาแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับตัวต่อไปครับ ปั๊บเขาให้ <laughs> เบอร์นาร์ด5ดาวโอ้โหตัวต่อไปครับ ปั๊บเขาให้ โอ้โหลูซิเฟอร์นะฮะโคนี่ลูซิเฟอร์ปีศาจนั่นเองนะครับผมรหัสนี้ก็ถือว่าดีนิดนึงนะครับได้ตัวกบแดงมา7ดาวตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นระบบสุ่มนะฮะที่มันจะให้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ฝาก ID มาให้ผมเปิด Gacha กันแน่นอนครับคุณจะได้ตัวดีและไม่ดีกลับไปอย่างอิ่มเอมใจอย่างแน่นอนครับผม